เลขธุดงค์วัดป่ามาแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของเลขทดลองออกมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับกดติดตามนะฮะคำว่าติดตามด้านขวามือนะฮะใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดงจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้ขึ้นแล้วก็แชร์นะฮะแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มรูป Super Thanks นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะฮะแล้วก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สำหรับเรื่องราวแรกที่ผมจะนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็จะไปเกี่ยวข้องกับปกฉลากทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชม สลากนะครับของงวดที่จะถึงนี้ก็คือมีนาคมนะฮะพ.ศ. 2566 ก็จะไปเกี่ยวข้องกับจังหวัดชุมพรนะฮะจังหวัดชุมพรนะฮะก็มีทั้งหมด8อำเภอนะฮะ70ตำบล674หมู่บ้านนะครับอันดับของจังหวัดก็คือ52นะฮะรหัสไปรษณีย์ก็คือ86000นะครับเบอร์โทรนะฮะก็077นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะมาดูในส่วนของนะครับเป็นนะครับบุคคลสำคัญของจังหวัดชุมพรกันบ้างนะฮะก็คือพลเรือเอกพระเจ้าบรมเธอนะครับกรมนะครับ หลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของท่านนะครับก็จะมีนะครับในวันเกิดนะครับก็คือ19นะฮะก็น่าสนใจนะครับสำหรับ19เพราะว่าตัวเลขเดี่ยวๆหลักหน่วยนะครับมากันบ่อยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็มีวันนะฮะที่ท่านนะครับจากไปนะฮะที่จะมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือนะครับวันที่ท่านจากไปนะครับก็มีให้ ดูนะฮะตามที่ผมจะนำเสนอในคลิปวิดีโอนี้นะฮะวัน19นะครับที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะฮะแล้วก็จับสลับเป็นตัวเลข19นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น423นะครับเป็นการผ่านมาแล้วนะฮะ142 ปีนะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะครับมาดูไฮไลท์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับที่เป็นพระเอกสำคัญเลยนะครับก็คือเลขทดลองออกนะฮะจากการคำนวณรางวัลที่1ได้แก่หมายเลข591418ต่อมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของรางวัลเลขท้าย2ตัวนะฮะได้แก่หมายเลข81นะฮะคุณผู้ชม แล้วจะมีการคำนวณในส่วนของ เลขนะฮะ3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวหลังมาสมทบกันอีกนะฮะบวกเพิ่มนะครับจากการนะครับคำนวณออกมานะฮะก็นะครับมีหลายท่านถามเข้ามานะครับแอดก็นำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับเลขทดลองออกนะฮะรางวัลเลขหน้า3ตัวก็ได้แก่หมายเลขนะฮะครั้งที่1ก็คือ665แล้วก็ครั้งที่2ก็คือ 96 นะครับ แล้วต่อมานะฮะก็จะเป็นรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับ ครั้งที่ 1 ก็คือ 524 นะครับ แล้วก็ 378 นะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะในการรับชมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ท่าน นะครับมาโชคดีนะครับ ถูกลอตเตอรี่นะครับ รางวัลใหญ่ ๆ กันทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ท่านนะครับมีความสุขในทุกๆวันสวัสดีครับ